แวะหาอะไรกินกันก่อนป่ะเอิร์ธป่ะ
ดีเหมือนกันเว้ยหิวเลยนะ
ไงกินอะไรดี
กินอะไรดีวะเอิร์ธ
เอาเบิ้ลมึงอะสั่งเพื่อกูด้วย
เอาน้ำตกหมูไม่งอกเส้นไวๆ
ก่อนที่มึงจะเร่งเนี่ยมึงสั่งเส้นกูมาก่อนแล้วมึงจะเอาเส้นอะไร
ผมเอาน้ำตกหมูไม่งอกเส้นไวๆ
กูรู้แล้วมึงจะเอาเส้นอะไรแล้ว
ก็เอาน้ำตกหมูไม่งอกเส้นไวๆ
มึงก็สั่งกูมาสิมึงจะเอาเส้นอะไร
กูเอาเส้นไวๆ
มึงเร่งกูมึงก็สั่งกูมาสิมึงจะแดกเส้นอะไรเว้น
มึงฟังกูไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็กูพูดอยู่ได้ไงว่ากูจะแดกเส้นไวๆ
มึงรีบมึงก็สั่งกูมาสิมึงจะแดกเส้นอะไร
ก็กูสั่งมึงอยู่เนี่ยว่าเส้นไวๆ อะไรของมึงเนี่ยแค่กูจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นไวๆเนี่ยกูผิดใช่ไหมแค่นี้ต้องเอาขวดน้ำปลาตีกูเลยใช่ไหมเอิร์ธ
เออไม่ก็ท้าหรอกแดกร้านอื่นดีกว่าไป
แล้วไปแดกกันมาแล้วแม่ง แดกไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยว มึงจะไปไหนอะ
พวกกูจะไปแดกร้านอื่นกันแล้ว
มึงไม่ลองสั่งเมนูอื่นดูร้านกูเนี่ยอร่อยขึ้นชื่อเสียใจนะมึงไม่สั่งร้านกูเนี่ย
ข้างหน้าก็ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่าไปเที่ยวก็อีไก่ด้วยเราเนี่ยมึงเอาไงอะ
ลองแดกๆดูแล้วกันเมนูอื่นอย่างที่มันว่า
มึงสั่งนะ กูไม่อยากคุยกับแม่ง
มาสั่งกูรอบนี้มันต้องทะลึ่งมาเร่งกูอีกแล้วนะ
ค่อยไปเร่งมึงไอ้ชิบหายสั่งไป พูดไปเขาท่าอย่างงี้ไงลูกค้าถึงไม่ค่อยเข้าร้านไอ้เอิร์ธ
แล้วสรุปจะกินอะไรคิดได้ยัง
เอาเส้นเล็กต้มยำซ่อง
เออมึงตั้งอย่างนี้แต่ทีแรกก็จบแล้วไปนั่งรอนู้นไป ไอ้เบื่อเอ้ย ผมส้นตีนกูเลยนะรอเลยนะมึง
นี่กี่โมง
ทุ่มครึ่งเลยนะ
เขาสั่งได้แต่3 โมงยังไม่ได้แดกก๋วยเตี๋ยวอะไรของมันนี่เลยมันถามมันได้ยังไง
ก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่ได้อะพ่อค้า
โอ้ถึงคิวเองพอดีเลยว่ะ ถ้ามึงไม่มัวสั่งไอ้เส้นไวๆป่านนี้นะมึงได้แดกไปนานแล้ว
อะไรของมันเนี่ยเอิร์ธเขาสั่งเส้นเล็กต้มยำไม่ใช่เลย
กูก็ไม่รู้ดิ มึงเป็นโรคประสาทเนี่ยพ่อค้าอะไรของมึงเนี่ย
แล้วนี่มึงเห็นเป็นอะไรเกี๊ยวน้ำเหรอ
แต่ที่กูสร้างเนี่ยกูสร้างเส้นเล็กต้มยำ
ก็ใช่ไงแล้วกูทำอะไรเกี๊ยวน้ำ
แล้วมันต้มยำยังไง
นี่ไงถั่ว
มึงจะบ้ามึงใส่ถั่วเป็นต้มยำแล้ว
ก็บ้านกูใส่ถั่วก็กลายเป็นต้มยำแล้วไงแล้วมึงอยากจะกินต้มยำน้ำข้นนี่กูทำให้ นี่ใส่เข้าไปเลยนี่ ต้มยำน้ำข้นเอาด้วยปะเนี่ย
แล้วร้านนี้มีอะไรอย่างอื่นขายไหม
ก็มีอะพวกอาหารตามสั่งอะแล้วเองจะกินอะไรอะ
มีอะไรจืดๆไหมร้านเนี้ย
ปวดหัวมึงจริง ทำไมมึงไม่สั่งแกงจืด
ทำไมเราคิดกันไม่ได้
ถูกของมัน
งั้นผมขอแกงจืด3
ขอข้าวผัดอีกซ่อง
ขอก๋วยเตี๋ยวต้มยำอีก2
ขอกะเพราอีกซ่อง
แล้วก็ขอพริกแกงอีก2
แล้วก็ขอข้าวเปล่ามาอีกซ่อง
ตามสั่ง
แค่นี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวไปทำ สั่งกันมาตั้งเยอะตั้งแยะกระเพาะแพะอย่างพวกมึงจะกินกันหมดเหรอ
เออน่ามีหน้าที่ทำก็ทำไปเถอะ
น่ากินด้วยว่ะเอิร์ธ
ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
อร่อยอยู่นะคิดตังค์ป่ะ
มาเร็วดิ
คิดตังค์ ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่อ่ะ
ถามมา40ไง
ชามละ40 40เองเว้ยไม่แพงนะ
ถูก
ที่เราสั่งมา2ชามนะก็80 บาท อ่ะ80 บาทพอดีเป๊ะต้องทอน
อะไรมึงเนี่ย
ก็ค่าก๋วยเตี๋ยวไงชามละ40
มึงจะบ้าเหรอก๋วยเตี๋ยวอะไรแค่80 บาทแล้วที่เหลือเนี่ย
อ้าวจะโกงกูแล้วกูสั่งว่าอะไร
ผมขอสั่งเมนูเพิ่ม
นั่นชัดไหมเอิร์ธ
ก็มันก็พูดอยู่ว่ากูขอสร้างเมนูเพิ่ม
กูขอมึงให้กูเองนะดีนะกูอัดเสียงไว้เอิร์ธ
มึงจะโกงกูก่อนหรือไง
มึงจะฟังไหมล่ะมึงจะฟังไหมล่ะเสียงอ่ะกูพูดว่ากูขอ
ใช่ก๋วยเตี๋ยว40แล้วกับข้าวเนี่ย
เอา
กูขอ มึงให้กูเอง
ถูก
กูบอกว่าอะไรขอแกงจืด2 ชาม 3 ชามขอข้าวผัดกูพูดไหมว่าเอ้ยเฮียข้าวผัดจาน200จานนึงกูพูดไหมกูขอไป
จะไปถามว่าลูกค้าที่อื่นอย่างนี้น่ะ ไปแล้วพ่อค้าเดี๋ยวแวะมาใหม่
ดีนะอร่อยจริงเรียกไว้โอ้โหงั้นเราเลยไปแล้วหาห้องพักอีกยาวเลยวันนี้
แต่อิ่มท้องแล้วสบายใจ
สบายใจเจอกัน
เข้าใจพ่อค้า
อย่าลืมนะตัวนี้ GPS